ชื่อตานะครับตอนนี้ก็อายุ สามสิบเอ็ด ปี อาชีพเป็น developer ครับ คือปกติแล้วจะเป็นคนที่ผมค่อนข้างเส้นเล็กครับ แล้วก็พอเหมือนอายุเกิน ยี่สิบห้า มาผมมันก็เหมือนเส้นเล็กลงเรื่อยๆ แล้วก็มีแบบมีบางลงบ้าง ก็จริงๆก็น่าจะส่งผลเรื่องถึงความมั่นใจครับ เวลาไปเที่ยวเวลาอะไรกับเพื่อนอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เหมือนมีเทคนิค NNN นะครับที่สนใจเหมือนประมาณว่าเขาสามารถกระจายกราฟผมได้ได้ค่อนข้างละเอียด แล้วก็มันน่าจะเหมาะกับกับเราที่ว่าเหมือนผมมันไม่ถี่อยู่แล้วครับทำให้เหมือนใช้กราฟผมได้ได้ดีขึ้น ก็วันนี้ก็มาปลูกเป็นเทคนิค NNN ครับ ก็สาเหตุที่เลือกเทคนิคนี้เพราะว่าโดยปกติแล้วโดยธรรมชาติของผมแล้วจะเป็นคนที่ผมค่อนข้างเหมือนห่างไม่ได้เส้นถี่มากนะก็เทคนิคนี้ทำให้สามารถปลูกได้ผมแน่นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ ก็ตอนนี้ทำมาก็สองอาทิตย์แล้วครับ ตั้งแต่จริงๆเลยก็เริ่มตั้งแต่ตอนทำจนถึงตอนนี้เลยรู้สึกเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาอย่างเดียวเลยครับเพราะที่เหลือก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรอาจจะรู้สึกแบบตึงๆบ้างแต่ไม่ได้เจ็บหรือปวดขนาดนั้นครับค่อนข้างพอใจคือทันทีที่เห็นลายผมหลังปลูกเลยก็รู้สึกรู้สึกโอเคครับแล้วก็รู้สึกมั่นใจกับการตัด skinhead อีกครั้งครับ จริงๆก็ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเจอคุณหมอเลยครับก็หมอให้คำแนะนำที่ดีมากแล้วก็ตรงไปตรงมาค่อนข้างที่จะจริงใจกับคนไข้คือจริงๆแล้วหมอก็ไม่ได้ว่าแนะนำว่าจะต้องปลูกผมอะไรสักทีเดียวแต่ว่าอันนี้เพื่อเสริมความมั่นใจก็เลยปลูกเพิ่มเข้าไปด้วยประมาณนั้นมากกว่าครับก็ถ้าเกิดว่าใครเหมือนรู้สึกว่าตัวเองเริ่มผมบางลงหรือว่าผมร่วงมากขึ้นก็อยากจะให้รีบมาปรึกษาหมอตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเผื่อว่าอาจจะได้รักษาทันแล้วก็ได้ใช้วิธีรักษาที่อาจจะรวดเร็วแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ดีมากกว่านี้ครับ